หาบ้านที่ใช่เจอแล้ว ที่นี่ Northern Land and House Chiangmai มีบ้านให้คุณเลือกกว่า 100 สไตล์ ครอบคลุมทุกโซนในเชียงใหม่ เลือกได้แบบจุใจ ใครที่กำลังมองหาบ้านในฝัน ต้องไม่พลาด จะบอกว่าโซนนี้ปังสุด บ้านสไตล์โมเดิร์น ดีไซน์เรียบง่ายแต่หรูหรา มีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากได้บ้านที่ตอบโจทย์ทุกมุมมองของการใช้ชีวิต แค่เห็นก็หลงรักแล้ว นี่แหละบ้านที่ให้ feel เหมือนถูกโอบกอดทุกครั้งที่กลับมา บ้าน cozy แบบนี้เหมาะมากสำหรับครอบครัวที่อยากได้ความอบอุ่น และบรรยากาศที่ผ่อนคลายสุดๆ บอกเลยว่าอยู่แล้วสบายใจทุกวัน บ้านสไตล์ loft luxury ที่ดูเท่สุดๆ ดีไซน์ไม่เหมือนใคร โดนใจสายชิคแน่นอน มีพื้นที่กว้างๆ ให้ใช้ชีวิตได้อย่างมีสไตล์ ตกแต่งง่าย ไม่ต้องคิดเยอะ แค่ย้ายเข้าอยู่ก็รู้สึกว่าใช่เลย ปาร์ตี้ริมสระสนุกสุดมัน หรือจะนอนพักผ่อนชิลๆ ก็สบาย พูลวิลล่าที่นี่ตอบโจทย์สายชิลสุดๆ มีฟังก์ชันครบ จะอยู่เองหรืออยู่กับเพื่อนก็สนุกได้ทุกวัน ในปี 2025 นี้ ถ้าอยากรู้ว่าบ้านไหนใช่สำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นบ้านในเมืองหรือบ้านสไตล์ไหน เรามีให้เลือกทุกโซนในเชียงใหม่ ที่ Northern Land and House Chiangmai ค่ะ